สวัสดีครับผมวันนี้ปูเป้ก็อยากจะมาแชร์วิธีการดูแลต้นไม้ที่ปูเป้ปลูกเอาไว้ในห้องนะครับผมซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกพืชตระกูลไอวี่นะครับมันก็จะมีพวกเอ่อตระกูลอารอยอย่างเช่นพวกมอนสเตอร่าหรืออะไรอย่างนี้อยู่บ้างแต่หลักๆแล้วก็จะเป็นไอวี่นะครับผมอ่าปูเป้เคยทำบล็อกเอาไว้แล้วแหละหลายๆคนน่าจะเคยเห็นแล้วนะครับแต่ก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะเอ่อปูเป้มีวิธีการดูแลในเอ่อแต่ละสัปดาห์ยังไงนะครับคือแน่นอนเราจะต้องดูแลด้วยการแบบให้ปุ๋ยให้น้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยน่ะนะครับปูเป้ก็จะมาแชร์ให้ดูหลักๆแล้วนะครับปูเป้เนี่ยก็เอ่อหลังจากที่ทำความเข้าใจสภาพแวดล้อมแล้วก็ต้นไม้แล้วก็กระถางแล้วก็เอ่อความเร็วในการแห้งนะครับผมของวัสดุปลูกนะครับปูเป้ก็พบว่าในพื้นที่ของตัวเองอะสัปดาห์ละหนึ่งครั้งกำลังพอดีเลยนะครับวัสดุปลูกจะไม่แห้งจนเกินไปแล้วก็จะไม่แฉะจนทำให้รากเน่าได้ง่ายนะครับอันนี้เนี่ยฟื้นชีวิตมาจากเกือบตายแล้วอะนะครับผมแต่ตอนนี้คือแบบเป็นพุ่มสวยงามเลยนะครับผมอ่าหลักๆแล้วเนี่ยปูเป้จะให้น้ำเป็นลักษณะของปุ๋ยน้ำไปเลยนะครับคืออันเนี้ยกระถางอันเนี้ยปูเป้ไม่ได้เปลี่ยนวัสดุปลูกมาประมาณแบบเป็นปีแล้วอะครับซึ่งข้างในเนี้ยพวกปุ๋ยละลายช้าอะไรต่างๆที่เคยใส่เอาไว้ก่อนหน้าเนี้ยมันก็หายไปหมดแล้วนะครับดังนั้นหลังจากนั้นเนี่ยปูเป้ก็เลยให้เป็นลักษณะของการเป็นเติมปุ๋ยน้ำนะครับผมสัปดาห์ละครั้งแบบว่าแทนน้ำไปเลยนะครับก็งอกงามดีประมาณนี้นะครับปุ๋ยน้ำที่ใช้เนี่ยอ่าปูเป้ก็จะใช้สองตัวนะครับก็คือจะเป็นตัวไฮโปเนกทั้งคู่เลยจะเป็นสูตรธรรมดาครับสีฟ้าก็คืออัตราส่วนเนี่ยก็คือหนึ่งมิลลิลิตรต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับส่วนอันนี้เนี่ยอัตราส่วนจะเป็นปุ๋ยธาตุรองนะครับอัตราส่วนก็คือประมาณ สี่ถึงห้า มิลลิลิตรต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับผมใส่เอาไว้ปูเป้ก็จะแบบผสมทีนึงแบบเยอะอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่าจะใช้ทั้งในต้นไม้ที่อยู่ตรงนี้ด้วยข้างนอกระเบียงด้วยแล้วก็ในห้องน้ำด้วยนะครับเอ่อแน่นอนว่าอย่างที่ปูเป้บอกครับว่าไอวี่เนี่ยเป็นพืชที่ค่อนข้างที่จะเอ่อไวต่อการเน่าของรากได้ง่ายเลยนะครับคือถ้าเกิดเราให้มันแฉะจนเกินไปรากจะเน่าครับเอ่อแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเรากลัวว่ามันจะเน่าแล้วเราไม่ค่อยให้น้ำมันแล้วไม่ค่อยให้มันโดนความชื้นอะไรเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่มันจะมาพร้อมกันกับไอวี่ก็คือไรแมงมุมนะครับไรแดง spider mite หรืออะไรต่างๆนะครับซึ่งพอมันระบาดแล้วอะ <laughs> โอกาสที่แบบพืชจะตายจะมีสูงมากเลยนะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะใช้ยาฆ่าแมลงนะครับผมวิธีที่จะทำให้เราดูแลไอวี่ของเราอะนะครับโดยที่เอ่อไม่ได้ต้องใช้ยาฆ่าแมลงนะครับแต่อาศัยความขยันของเรานิดนึงนั่นก็คือต้นไม้นะครับเวลาที่เราจะให้น้ำสัปดาห์ละครั้งเนี่ยนะครับให้เราฉีดล้างใบครับด้วยแบบว่าใช้ปืนอย่างเงี้ยครับมันจะแบบว่าปรับหัวได้หลายแบบให้เราปรับเป็นหัวสเปรย์แบบละเอียดอย่างนี้นะครับแล้วก็ฉีดไปที่หลังใบ ชุบๆล้างนะครับ เพื่อ เอ่อ มันไม่ใช่แค่ช่วยล้างฝุ่นนะครับ แต่ว่าใดๆก็ตามต่อให้เราบางที อยู่ในห้องอย่างเงี้ย แต่ว่าไรแมงมุมเนี่ยครับ ไม่รู้มันเข้ามาได้ยังไง บางทีมันอาจจะมากับ เอ่อ ลม หรืออาจจะมากับอะไรก็ได้นะครับ บางครั้งมันก็หลุดเข้ามาครับ การที่เราฉีดพ่นหลังใบนะครับผม โดยเฉพาะหลังใบนะครับ ฉีดพ่นล้างไม่จำเป็นจะต้องให้มันลงกระถางก็ได้นะครับ จะเป็นการล้างพวกไข่หรือแบบตัวไรนะครับผม ให้มันหลุดไปกับน้ำนะครับผม ถ้าเราทำอย่างเงี้ยแบบสัปดาห์ละครั้งนะครับ โอกาสที่ไรแมงมุมนะครับ ไรแดงต่างๆจะบุกต้นไม้ของเราเนี่ย ก็ไม่เจอเลยครับ ปูเป้พูดได้เพราะว่า ต้นเนี้ยพวกเนี้ยอยู่มาเป็นปีโดยที่ไม่โดนไรบุกเลย แล้วปูเป้ก็ไม่ได้ใช้ยาฆ่าเพิ่มด้วยนะครับ ก็ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ในขณะที่อีต้นที่อยู่บนดาดฟ้าเนี่ยนะครับ โดนไรบุกไปไม่รู้กี่รอบ แล้วก็สาดยาไปแล้วนะครับผม แต่ถ้าเกิด เอ่อ ประมาณนี้แหละครับ คือต่อให้มันบุกแล้วก็ตาม เราก็สามารถที่จะใช้วิธีการฉีดล้างใบนะครับผมได้นะครับ คือเพียงแค่ว่าทำขยันหน่อยแบบทุกๆแบบ สองถึงสาม วัน สองถึงสาม วัน เนื่องจากว่า เอ่อ ตัวไรเนี่ยนะครับ มันมีไซเคิล มี มีวงจรชีวิต มีเป็นไข่ตัวเต็มวัยนู่นนี่นั่นโน่น เราทำครั้งเดียวแล้วมันจะไม่มีวันหมดไปครับ เราจะต้องทำซ้ำไปเรื่อยๆจนมันตัดวงจรไปทั้งหมด ต้นไม้ของเราถึงจะปลอดภัยนะครับผม อ่ะ เราก็ล้างให้เรียบร้อย แล้วหลังจากนั้นครับ เราก็ ตักปุ๋ยน้ำนะครับ แล้วก็ลดลงไปที่กระถางครับ จนมันทะลุออกข้างล่างนะครับผม ประมาณนี้แหละ เท่านั้นเองนะครับ ก็สัปดาห์ละครั้งสำหรับปูเป้นะครับ เอ่อ สำหรับบ้านของแต่ละคนอาจจะต้องบ่อยกว่านั้น หรืออาจจะน้อยกว่านั้น ไปลองกะกันดู วัสดุปลูกแห้งเมื่อไหร่ก็ลดนะครับผม นอกจากนี้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะเอาปุ๋ยน้ำพวกนี้เนี่ยนะครับผสมจางๆนะครับ แล้วก็ใส่สเปรย์แล้วพ่นในช่วง อ่า ตอนที่อากาศยังค่อนข้างเย็นอยู่นะครับ ก็ประมาณช่วงเช้าๆหรือเย็นๆก็ได้นะครับผม แบบสัปดาห์ละครั้ง หลังจากนี้นะครับ ก็จะช่วยให้ต้นไม้อะงอกงามดีสวยงามมากๆเลยนะครับผม นี่ จริงๆแล้วอะ ปูเป้อยากจะบอกว่าการที่ต้นไม้ตายอะ มันไม่ ไม่ใช่เรื่องที่มันจะแปลก ต่อให้คุณเป็น professional แค่ไหน บางทีมันก็เกิดความผิดพลาดได้นะครับ กระถางเนี้ยเคยเหลือแต่แบบกำลังจะตายอะนะครับผม ด้วยความที่ว่าเข้าใจผิดคิดว่า เอ๊ะ มันเหลืองมันไหม้เพราะว่า เอ่อ เราให้ปุ๋ยเยอะไปหรือเปล่า แต่กลายเป็นว่าขาดครับ ก็เลยแบบว่า โอ้โฮ รากก็อ่อนแอ ต้นก็อ่อนแอ เพราะธาตุอาหารไม่พอนะครับผม พอเราบอกให้ ให้ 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 โอ้ มันก็กลับมาฟูฟ่อง งดงามอย่างนี้เลยนะครับผม หลาย ๆ ต้นเลยครับ ในหลาย ๆ ต้นในเนี้ยคือเกือบตายแบบยกต้น อย่างเช่นอันเนี้ยครับ Algerian Ivy นะครับ เคยเหลือแต่เป็นก้านอะ แล้วมีใบติดแค่ใบเดียวในแต่ละก้านนะครับ อันนี้ใช้เวลาประมาณ ห้า เดือน หก เดือนกว่าจะแบบว่าค่อย ๆ ฟื้นมันมาในกระถางเก่าโดยที่ไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลยนะครับ เราแค่ให้ปุ๋ยดีๆนะครับผม ให้ความสม่ำเสมอ ให้ธาตุอาหารให้เพียงพอ แล้วก็ให้เวลากับมัน มันก็จะค่อย ๆ ฟื้นครับ อันนี้ปูเป้ก็พยายามให้มันฟื้น แล้วก็เดี๋ยวจะแบบว่าทำการแบบปักชำนะครับผม ขยายพันธุ์แล้วประมาณนี้ ก็ไม่ได้เข้าใจยากอะไรมากนะครับผม ประมาณนี้แหละนะครับ ยังไงเดี๋ยวก็เอ่อฝากเอาไว้เท่านี้นะครับ อันนี้คือการดูแลในระหว่างสัปดาห์นะครับ พ่นน้ำฉีดล้างใบนะครับ ป้องกันการ อ่า ที่พวก อ่า ศัตรูพืชมันจะเข้ามาทำลายนะครับ แล้วก็ให้ปุ๋ยนะครับผม มากไปน้อยไปก็ไม่ดีนะครับ เราลองหาจุดสมดุลของมัน คือถ้าเกิดขยันจะใช้เป็นปุ๋ยน้ำรดสัปดาห์ละครั้งก็ได้ แต่ถ้าเกิดไม่ขยันนะครับ ก็อาจจะใช้เป็นแบบปุ๋ยละลายช้าที่เป็นเม็ดนะครับผม แบบ สาม เดือนให้ครั้งหนึ่ง หก เดือนให้ครั้งหนึ่งนะครับ หรือ เอ่อ จะใช้เป็นพวกที่เป็นหลอดปักๆก็ได้นะครับ แต่ปูเป้ส่วนตัวคิดว่ามันราคาสูงเกินไป แบบมัน มันราคาสูงเลยแหละ เอ่อ แล้วถ้าเรามีต้นไม้แค่ต้นสองต้นน่ะโอเค แต่ถ้ามันมีแบบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ต้นเลยอย่างเงี้ย จะใช้ปักทุกอันน่ะจนตายแน่ๆเลยนะครับ ใช้เป็นแบบว่าขวดน้ำผสมน้ำอย่างเงี้ย เข้าใจง่ายใช้ไม่ยากนะครับผม น่าจะดีกว่าประมาณนี้แหละ ยังไงก็ก่อนที่แสงจะหมดนะครับ ปูเป้ขอตัวไปจัดการให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม ถ้าเกิด อ่า มีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลพวกไอวี่นะครับ อ่า ก็สามารถที่จะพิมพ์คำถามเอาไว้ได้นะครับผม ปูเป้จะตอบในสิ่งที่ปูเป้สามารถที่จะตอบได้หรือมีประสบการณ์นะครับผม ก็หวังว่าจะช่วยได้นะครับ